ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกับเกม Lucky Neko เออ หลังจากที่เราบอกว่าไม่ได้แตกตุมตามมานานนะคะ <laughs> วันนี้ก็คิดถึงน้องเมียวนะคะ ก็กลับมาเล่นอีกครั้งนะคะอ่ะ เราห่างหายกันไปนานเหลือเกินกับเกมนี้นะคะ โอเค มา คงทุนกันมาที่ห้าร้อยบาทนะคะ วันนี้เออแล้วก็ bet สามสิบบาทนะคะอ่ะกลางๆเหมือนเดิมนะคะ bet ประจำของเจ๊ขวัญเองนะคะสามสิบบาทนะคะอ่ะ ด้วยความหนักแน่นของเราเออดอกแรกคูณไปเลยจ้า อย่าปลานีใครยังไงไหลต่อจ้า เฮ้ยยังไง scatter ลงไหม ลงไหมลงลงไหมเอ้ยไม่ลงอ่ะ ไม่ลงไหมเลยอ่ะยังไง มามันลุ้นโอ้ยไม่เป็นไรอ่ะยังได้เข้าภาษาไหลนะคะโอเคมีลุ้นมีลุ้นโอ้ใจเต้นตึกตักเอ้ยยังไงลงแล้วลงแล้วเออลงแล้วจ้า เออโอ้น้องเหมียวไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆจ้าลูกเลิศ มา เริ่มปฏิบัติการนะจ้าเมียวเมียวเหงาจ้ามามาดูกันว่า เราจะได้ เท่าไหร่นะคะกับ free spin ครั้งนี้อ่ะโอ้วันนี้พกทุนมาหนักอยู่เด้อห้าร้อยหมดเด้อเออ bet ก็หนักนะคะ แตกน้อยไม่ได้แล้วอุ้ยยังไงเฮ้ยดอกนี้สวยงามจ้าเออเขาภาษาลายเต็มระบบไปเลยอุ้ย แม่เจ้าโอ้ เป็นภาพที่ประทับตาประทับใจนะคะ <laughs> โอ้ถึงกับพูดไม่ออกนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยจ้ะ โอ้กินเน้นๆเลยนะจ๊ะแบบยกแผงอ่ะเออ โอ้โหของโปรดน้องเหี่ยวรู้ว่าของโปรดนะคะก็จัดมาให้แม่ทันทีเลยนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยลูกถูกใจแม่ยิ่งนักนะคะ อ่ะก็ไหลไปไหลไปนะคะอ่ะ ดอกนี้เราได้ไปเท่าไหร่มาดูกันนะคะ อ่ะ ดอกแรกนะสองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทเออ ไม่ใช่เล่นๆนะคะไม่ได้มาเล่นๆนะคะอ่ะ ยังไงเหลืออีกห้าครั้งเอ้ยยังไงคูณอีกเออ ยังไงเอ้ยเขาเป็นสาหร่ายเขาดีมากเอ้ยยังไงโอ้ยสวยงามจ้ะไวเข้าอีกโอ้ยแซลมอนโอ้โห เฮ้ย หวานปากแล้ววันนี้โอ้โห บอกเลยนะคะไม่ธรรมดาจริงๆค่ะน้องเหมียววันนี้อ่ะเข้าหนักตั้งแต่เช้านะคะ อ่าดอกนี้รับไปหนึ่งพันเท่าไหร่นะเมื่อกี้โอ้ยดูไม่ทันช่างมันเถอะกับพันบวกบวกโอเค ไป ไปกันต่อนะคะอยู่ที่คู่สิบสี่นะคะเลยอีกสองครั้งนะคะให้แม่เธอลูก ยังไง เออไม่เป็นไร อีกดอก เออก็ยังไม่ให้ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะโอเคเขาแจกมาเยอะแล้วนะคะ อ่าเน้นๆ สามพันสองร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะกับนัดแรกของเราแบบหนักๆโอเค เอ้ย อุ้ยว่าจะหยุดแล้วอะอะไรกันเนี่ยโอ้น้องเปียวบอกให้เล่นต่อยังไงไหลอีกโอ้โห เออยังไหลอยู่ใน auto นะคะโอเคปล่อยเขาไหลไปสักครู่นะคะ อ่ะดูดูท่าทีก่อนนะคะยังไงอุ้ยกอไม่เข้า อุ้ยยังไงผู้ใหญ่ลีไม่ตีกองประชุมเลยเออหมายุ เฮ้ยเอ ยังไงได้ยุ อืมอ่ะ ปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะคะเออสิบเต็มระบบสวยงาม ปล่อยไหลไปเรื่อยๆก่อนอ่ะ โอเคเอาใจเขาหน่อยนะคะ อ่ะยังดูดไม่ค่อยเยอะนะคะ ถ้าช่วงจังหวัดแบบดูดยาวๆนี่ พอต้องพอแหละ <laughs> โอเคตอนนี้ไหลไปก่อนนะคะ อืม ยังไงเอ้ยสวยงามคมถ้าสมมติว่าแบบน้องเหมียวเข้านะโหสุดยอดอะดอกเมื่อกี้ สวยงามนะคะ เออ ยังไงอุ้ยต้องเข้านี่แหละเออวายวายช่วยชีวิตนะคะ มาช่วยทุกครั้งนะคะเฮ้ยยังไง scatter เข้าอีกไหมเข้าอีกไหมเข้าเถอะลูกเข้าอุ้ยไม่เข้าไม่เป็นไรดอกสุดท้ายเข้าเถอะเข้าเถอะเออจะตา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 ไหลไหลผ่านไปเลยจ้าเมื่อกี้โอ้ตาเตือนใจ โอ้ย ยังไง อะ ยังไงเอาให้จบคดีเลยไหม เอาให้จบคดีเลยไหมโอเคไหลไปมันหมดเออเอเข้า ยังไงโคมต่อ ยังไงเจมาอีกโอ้ยแซลมอนไม่เข้านะคะไม่เป็นไรค่ะ เอ้ยเจสวยไหลโอ้เข้า scatter จ้าโอ้โหดีนะคะที่ปล่อยเขาไหลไปนะคะเมื่อกี้ว่าจะกดหยุดแล้วนะเห็นแบบดูดนะ โอเคมาดูกันว่าเราจะได้บวกเพิ่มกันอีกเท่าไหร่กันนะคะโอเคไปลุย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  มาลูกเหมียวเร็วๆกูแจกแม่ด้วยเอ้ยยังไงโอ้ยตกใจนึกว่าเขาปัดสลายนะคะเฮ้ยยังไงเขาอยู่ เฮ้ยสวยดอกนี้โอ้สวย สวยมากเอ้ยโอ้ยเฮ้ยพูดตามไม่ทันโอ้ยเห็นดอกเมื่อกี้ไหมทุกคน โอ้แซลมอนจัดเต็มมากโอ้โห ก้อนบักเอฟ ก้อนบักเอฟแปลว่าก้อนใหญ่นะคะ เออโชคก้อนใหญ่นะคะโชคก้อนบักเอฟ ภาษาอีสานนะคะเออ ไป ยังไงเจไหลมาลูกขอไหลอย่างเดียววินาทีนี้นะคะ ยังไงอุ้ยวันนี้มาดีนะจ๊ะสันไหลของแม่เออ มา ให้มันได้อย่างนี้เรื่อยๆลูก คูณไป นัดสุดท้ายคอหนักๆจะ คูณเฉยเลย โอ้ ไม่เป็นไรนะคะโอเค รับได้นะคะ พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหนักโยเออไม่ได้มาเล่นๆเด้อ เออมาอ่ะ เอ้ยว่าจะหยุดนะคะเอ้ยยังไงเอ้ย เฮ้ยอุ้ยเข้าดีอย่างนี้โอ้ นัดสุดท้ายโอ้ส่งท้าย โอ้สุดยอดมากเลยลูกอุ้ย ชื่นใจนะคะเป็นภาพที่ประทับตาประทับใจอย่างยิ่งนะคะโอ้ยเมื่อกี้ สวยงามนะคะเจ๊ขวัญเกือบกดหยุดไปแล้วนะแบบเออ แตกก่อนนะคะโอ้ สุดยอด ดวงมาจริงๆวันนี้โอเค โอเควันนี้เราพกทุนมาแค่ห้าร้อยบาทนะคะได้กลับไป เจ็ดพันแปดร้อยเก้า บาทเออวันนี้ ได้ไปเยอะพอสมควรนะคะโอเค อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับเจ๊ขวัญด้วยนะคะ